ขอให้ตั้งกล้อง หรือว่าขอได้ยินเสียงแก๊กนิดเดียวเองนะ ตื่น เป็นอะไรที่แบบ หูไว หูไวจริงๆ หูไวจริงๆ เสียงแข่งรถดังกระหึ่มบ้านไม่ตื่น พอจับโทรศัพท์ขึ้นมาเท่านั้นแหละ แก๊กเดียว แก๊กเดียวจริงๆอะ กระดิกตัวเลยอะ เป็นอะไรนักหนา เป็นอะไรกับไอ้โทรศัพท์เนี่ยฮะ <laughs> มันเป็นอะไร ออสติน เป็นอะไรคะ หือ เป็นอะไรท่าน รำคาญ รำคาญมากเลยอะ รำคาญมากเลย ใช่ไหม ประมาณนี้ไหม รำคาญเหรอครับ ให้ถ่ายแน่ ให้ถ่ายแน่ แมวหล่อๆ เนี่ย ขอถ่ายมั่ง รำคาญอะไรนักหนา ฮะ รำคาญอะไรนักหนา เสียงแข่งรถกระหึ่มบ้านไม่ตื่น งึดหลาย งึดหลาย งึดแมวหลาย <laughs> งึดแมว ทำไมทำให้งึดแท้แมวเนี่ย ใครๆ ก็บอกว่าแมวส้มหล่อ อุ๊ย หล่อจริงหรือเปล่า ขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายหน่อยนะครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ <laughs> เอ้า ขออนุญาตแล้วเด้เนี่ย ขออนุญาตแล้วนะ ไม่ถ่ายเหรอ สงวนลิขสิทธิ์ ห้ามถ่าย ไม่ให้ถ่ายก็แอบถ่ายนี่แหละ แอบถ่ายเอานี่แหละ <laughs> เอาหมุนเข้าไป จัดทรงหน่อย จัดทรง เอาหล่อๆ เด้อ เอาหล่อๆ นะ มีหางตา มีหางตา มีเหล่หางตา มองเต็มตาก็ได้ มองเต็มตาก็ได้ ให้มองฟรี มองไหม ให้มองฟรี มองไหม มองไหม มองหน่อยดิ มองหน่อย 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 <laughs> โอ้ย ตลก แมวตลก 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 วันนี้พามาดูแมวตลก แมวตลก มองหน้าเหรอ มองหน้าหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องใช่ไหม ว้าว <laughs> หาเรื่องใช่ไหม ขอถ่ายหน่อย แมวหน้าตาดี มีแมวหน้าตาดีก็อย่างนี้แหละ ก็ต้องถ่ายแบบนี้แหละ ถ่ายทุกอิริยาบถ <laughs> โอเคไหม โอเคไหม ออสติน ออสติน